สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 5-11 เมษายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีความสุขนะคะสำหรับชาวพิจิก มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีที่รอคอยนะคะ มีความสมบูรณ์ มีความมั่นคงนะคะ บางรายก็จะได้โชคลาภหรือได้รับข่าวดีเรื่องของการลงทุนต่างๆด้วยค่ะเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ หรือว่าความสุขความสำเร็จจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะ ชาวพิจิกก็จะได้รับชื่อเสียง ได้รับข่าวดีเป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้างนะคะ ใครที่มองหา partner หุ้นส่วนนะคะ หรือว่ามองหาธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าการขยับขยายใหม่ๆนะคะ ก็จะพบเจอกับช่องทางนั้นนะคะ ทำให้การงานมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะเรื่องของการเงินนะคะ จะมีรายรับเข้ามามากนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลงทุนต่อยอดนะคะ ให้ดอกผลงอกเงยออกไปอีกนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่ชาวพิจิกเนี่ยจะได้บริหารจัดการแล้วก็วางแผนเก็บออมเงินได้ด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ บางรายก็ระวังเรื่องของอาหารการกินนะคะ หรือการเดินทางที่ติดขัดล่าช้านะคะ เรื่องของอาหารเกี่ยวกับระบบลำไส้ต่างๆค่ะ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทางนะคะ หรือที่โกรธกันก็มีโอกาสได้ง้อได้คืนดีกันค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของครอบครัวเรื่องของสมาชิกใหม่เกิดขึ้นนะคะ บางคู่ก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ามีการปรับปรุงตกแต่งดูแลบ้านนะคะ หรือว่าที่พักอาศัยให้สวยงามมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ